สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 แล้วนะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้อพยพนะครับ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ อย่างที่บอกในรอบ 5 ปีนะครับ ที่เปิดขอรับบริจาคนะครับ หลังจากที่ 2 วันก่อนเหตุการณ์เริ่มจะเงียบหน่อยนะครับ พอมาวันที่ 14 15 นี่เริ่มแบบปะทะกันอีกแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ผู้อพยพก็ยังบางส่วนที่กลับไปก็ต้องกลับมาคืนนะครับเนาะ ตอนนี้ศูนย์อพยพก็ร้องขอเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะสรุปรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้เพื่อน FC นะครับ ในสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็มาตามฝันคุณยายก่อนนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบริจาคก็ยินดีนะครับเนาะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณยายกันนะครับ ว่าฝันอะไรยังไงบ้างครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะคุณแม่ ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้
ได้ยิน
เนาะ
จ้ะ
ขณะที่เรานั่งถ่ายนี่ยังได้ยินตึงๆ อยู่นะ
ค่ะ
โอ้ ได้ยิน ก็ถือว่า ค่ะ แม่ ก็ขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็วเนาะ
ค่ะ
คืออพยพจะได้กลับบ้านเนาะ
จ้ะจะได้กลับบ้านจ้ะ
หลายคนก็คิดถึงบ้าน วันนั้นพาคุณแม่เอาของไปบริจาคเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่ไปเพื่อน FC ฝากมาแล้วก็เราเอาไปบริจาคที่ศูนย์อพยพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในโรงเรียนเนาะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนเนาะ ก็ขอรับบริจาคอีกสักวันสองวันเนาะ
จ้ะ
เพื่อถ้าเหตุการณ์สงบค่อยว่ากัน ยังไงครับคุณแม่ หลังจากที่เงียบไปสองงวดเลย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเริ่มมีสัญญาณแล้ว แหม่เสียดายเลข เห็นที่ไหนนะ ต้นไม้เหรอ
เห็นต้นไม้เมื่อวานจ้ะ
เออ
นั่งๆ ก็เห็น 4046
โอ้โห
จ้ะ จ้ะ ว่าเด็กมาเขียนบ่ในต้นไม้น่ะ
เป็นคล้ายๆ สีอะไรเขาขีดเอาไว้ไงอะ
เหมือนเขาขีดไว้น่ะ จ้ะ
แล้วมันก็ออกจริงด้วยนะ
จ้ะ ออกเลขลาวบ่
ออกเลขลาว
จ้ะ
6440
จ้ะ
แม่แทบจะมาสี่ตัวเนาะ
จ้ะ
แล้วตาเขาว่าอะไร ทำไมเลขตาเมื่อวานมันเลข 80 มันเป็น 30
ตาเขามาบอก ตาเขาว่า ทำไมเลขไม่ออก แกว่า ไม่ ที่เขียนให้ในต้นไม้ตอนกลางวันทำไมไม่ซื้อ
อ๋อ
ก็ ยายว่าจะไปรู้ว่าตาเขียนบอกก็แบบมองไปมันเห็นว่าเลขอะไรเลยบอกคนชื่อไงเนาะ
อืม อืม
ไงช่วยดูว่านั่งไปเลขอะไรมันมา
อืมเสียงปืนใหญ่
4046เลขอะไร เลยคนนั้นเขาว่าโอ้จริงเลยพี่ดูว่า40เลยเขาว่านะ
อืม อืม
แต่ไม่คิดว่าตาเขียนให้เนาะคิดว่าเด็กมันมาเขียน
อ๋อ เนาะ
จ้าก็เลยไม่ได้บอกใครจ้า
อืม
บอกแต่นอนฝันเห็น80จ้า
อ๋อ อันนั้นคือเลขรายวันเนาะเพื่อ FC เนาะแต่ทีนี้ไอ้เลขรัฐบาลมันมีที่ว่าเหมือนสัญญาณเข้ามาบอกกลางวันแล้วมันไม่ออก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไอ้เลขเนี้ยแล้วก็เหมือนว่าคุณแม่ก็เก็บเรื่องราวนั้นไปฝันและไปซื้อ
ค่ะ
เอาตอนที่ว่าฝันแล้วมาต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดก่อนที่ท่านพระอาจารย์สมรักจะจุดธูป
ค่ะ
เนาะหรือคุณแม่ฝันก่อนอะ
ค่ะค่ะ ฝันก่อนจ้ะ
ยังไงครับคุณแม่ทำ
ฝัน กลางวัน เห็นแอดเดินมาใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อฟ้าฟ้ามาเรียก
อืม
ว่าเพิ่งนอนเหมือนหลับตื่นน่ะ
อืม
มาเรียกว่าแม่ แม่ดูว่าพระอาจารย์สมรักเขาจุดธูปได้135เขาว่า135ถ้าแม่ซื้อขึ้น
อืม
ซื้อ235เด้อแม่
อืม
แอดเขาว่าลูกซื้อเลยแม่
อืม
ซื้อเด้อเขาว่าพระอาจารย์จุดได้แล้ว
อืม
อ้าว แล้ว เรียกว่าแอดไปไหนลูก ไหนมาพูดเมื่อกี้ไปไหน
อืม
ตื่นมาน่ะเรียก เลยไม่เห็นแอดเนาะ
อืม
ไม่เห็นแอดเลยตอนเย็นๆแอดมาว่าแม่นอนฝันได้ไรอ้าว ก็ไหนตัวเองบอกแม่ว่าพระอาจารย์สมรักจุดธูปได้135
อืม
แอดว่าผมมาเมื่อไหร่เอ้า ตอนกลางวันไม่ใช่มานี่แหละผมเพิ่งมาวันนี้มาครั้งแรก
อืม
ก็แม่ก็คิดว่าแอดมาจริงๆก็ได้เถียงกับแอด
อื
จ้า
ม
เห็นมายื่นบอกเลย จ้า
อ๋อแต่ปรากฏว่าเลขนี้มันก็ยังไม่ออกนะ
จ้ายัง
เออมัน
ไม่ออกเลย จ้า
เออแต่ทีนี้บังเอิญว่าคุณแม่ฝันก่อนพระอาจารย์สมรักนี่หลายวันมากใช่ไหม
ฝันตั้งเตามวดบ่เนาะตอนนั้นน่ะ
เหรอ น่าจะเป็นอาทิตย์อ่ะ
จ้า
อืม
ฝันจ้า
แต่พอมานี้ก็พอดีเลขธูปพระอาจารย์สมรักก็มาเลขนั้นจริงๆมาเลขนี้จริงๆเนาะ
ค่ะ จ้า
อืม แล้วคุณแม่ได้ข่าวว่าไปซื้อเลขนี้แล้วฝันยังไงเมื่อคืนเนี่ยเอาล่าสุดเลย
โอ้เมื่อคืน
อืม
ซื้อเขาเนาะ ซื้อว่าซื้อ 135จ้าซื้อ2ตัวกับ77เท่านั้นแหละ
อืม
ตัวละ20เนาะ เลยนอนฝันเมื่อคืนเห็นตาเขามา
อืม
ตาเขาว่าถูกแล้วเด้อที่ซื้อน่ะ ได้แล้วเด้อนั่นได้แล้วเด้อ
อืม
จ้า ว่าได้อันไหนตาเอาได้อันที่ซื้อไม่ได้ ซื้อเยอะไม่ใช่ซื้อเท่านั้นบอกแล้วได้อันไหน ที่ซื้อ3ตัว135ไม่ได้ซื้อ235ดอกซื้อ 135 จ้ะแกว่า3ตัวนั่นน่ะ
อืม อ๋ออืมอืม
มันเข้าเด้อแกว่า
อืม
จ้ะ ยายก็ว่าจริงบ่ทำไมเวลาบอก80ทำไมไม่เห็นออก
อ๋อเมื่อวานที่บอก80
จ้ายายก็เถียงแบบนั้นแหละ
อ๋อแล้วไปออก30เนาะ
จ้า
อืม
ยายก็เถียงแกว่าได้แล้วเด้อแล้วแกว่านี่วันนี้ ตาไม่เคยบอกเลขนี้นะไม่เคยบอกเลขใหญ่นะ
อ๋อ
รัฐบาลตาไม่เคยบอกนะแต่นี่เทวดาเขาฝากมาให้ตาบอกเด้อ
อ๋อ
ตัดเอาเด้อแกว่ามีตัวหนึ่งอีกแกว่าแกก็มาแกก็
อืม
ตอนแกมาไม่เห็นมีอะไรเนาะแกก็แบมือใส่
อืม
ยาย
อืม
แบมือใส่ เลยเห็นวงกลมเหมือนเลขศูนย์ในมือแก
อืม
วงกลมเหมือนฟุตบอลน่ะ
อืม
แต่ดูไปไม่ใช่ฟุตบอลน่ะแต่ มันลายเหมือนไอ้ ลายเหมือนดวงจันทร์ทั้งบนแล้วก็มันมีลายมันมีคลื่นเหมือน เมฆจ้ะมันมีคลื่นแล้วมันอยู่ในมือแกเลขศูนย์แกก็ทำแบบนี้แหละ
อ๋อ
ทำแต่แบบนี้แหละ
อืม
ไอ้ยายแกก็บอกว่าที่ซื้อได้แล้วนี่อยู่อันนี้เด้อตัดเอาเด้อแม่ตัดเอาเด้อแกก็ทำแต่แบบนี้แหละ
อืม อืม
จ้ะแล้วก็เห็นศูนย์ อยู่ในมือแก
อืม
ศูนย์ใหญ่มากทำไมมัน ไม่บังนิ้วเลยแต่ศูนย์ใหญ่มากเลยใหญ่ในมือแกน่ะ
อืม ไอ้เลขศูนย์เนี่ยมันมีทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
มีทั้งสองข้างทำไมแบบนี้ยายก็ตัดไม่ถูกแกก็ทำแบบนี้
อ๋อ
แล้วมีเลขอันนี้ก็มีเลขศูนย์อันนี้ก็มีเลขศูนย์
อืม คือตาบอกว่าตาบอกเป็นตัวเลขมันเขาจะดึงได้เนาะเขาจะเปลี่ยนเลขได้ก็พยายามให้ปริศนา
จ้า จ้าแกว่า
แต่อันนี้คือตาบอกว่าเป็นเลขใหญ่ใช่ไหม
เป็นเลขใหญ่เป็นรัฐบาลเอาเด้อตัดเอาเด้อแม่
อ๋อ อืม
บอกคนเด้อนี่แบบนี้แหละแม่แบบนี้แหละมาอีกแต่แม่ซื้อถูกแล้ว
อืม อ่ะ
แกว่าแต่
อันหนึ่งถูกแล้ว
จ้าอันหนึ่งถูกแล้วแต่อยู่อันหนึ่งอีกแบบนี้เด้อแม่ตัดเอา
อืม
ผมจะบอกตัวเลขกลัวมันไม่ออกแกว่าบอกปริศนาแบบนี้ให้แม่ตัดเอา
อืม อืม เนาะ
จ้า
อ๋อแค่นั้นนะคุณแม่เนาะ
ค่ะแค่นั้นแหละ
อ่ะสรุปแล้วก็คือมีเลขหนึ่งเข้าแล้วล่ะเลขที่ซื้อก่อนที่ฝันว่าเขาจำแรงเป็นแอดเนาะ
ค่ะค่ะ
มาบอกเลขว่าเลขพระอาจารย์สมรักแล้วบอกก่อนที่พระอาจารย์จะจุด
จ้า
แล้วเลขมาตรงกันเนาะ
จ้า จ้า
นั่นก็คือเลขของคุณแม่ก็คือ135เนาะ
ค่ะ
แล้วก็คล้ายๆว่าคุณแม่ถ้าเขาให้ซื้อเพิ่มก็
ให้ซื้อเพิ่ม235
แล้วก็อีกเลขหนึ่งที่ทำเป็นสัญลักษณ์เนาะ ก็ขอตีว่า
ค่ะ
น่าจะ50แล้วมั้งเนาะ
ค่ะ
505อะไรแถวเนี้ยหรือใครจะจับเล่น3หางดู055เนาะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะแค่นี้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
เพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับก็คุณยาย
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขที่คุณ แม่หรือคุณยายฝันแม่นฝันว่าเข้าแล้วเลข1แล้วก็มีเลขมาเพิ่มเนี่ยมันจะเข้าอย่างที่คุณตาบอกในฝันหรือเปล่านะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสดีครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ